ค่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูตู้แมวนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งไปไว้ในคอนโดค่ะ ตัวนี้จะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก มีตู้2ชั้นเนาะหน้าตาแบบนี้เลย การทำตู้ของที่ร้านจะเป็นงานซ้อนกันนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปสามารถแยกเป็นตู้ๆได้ แยกใช้กันได้ หรือว่าจะใช้แบบซ้อนตู้บนล่างก็ได้ ที่ร้านทำเป็นความลึกด้วย 70 นะคะ เป็นความลึกที่ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็อยู่สบาย ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปขังแยกนะคะ บนล่างเรามีรูทะลุอยู่ด้านในนะคะ แล้วเดี๋ยวพามาโฟกัสกันอีกที ตัวนี้ด้านหน้าเราเป็น top อะคริลิกใสนะคะ แล้วก็เซาะร่องให้แบบละเอียดเลย การระบายอากาศก็คือจะดีมาก รูเยอะที่ร้านเจาะร่องให้แบบเยอะมากนะคะ ทางด้านหน้าเราก็ด้านข้างเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นรูแบบนี้รูปวงรีกับด้านข้างจะเป็นรูปหยดน้ำแล้วก็ดาวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนการตกแต่งนะคะ บนล่างเป็นรูปบ้านกับแต่งประตูสีขาวแบบนี้นะคะ top หน้าลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะทำสีหรือจะไม่ทำสีก็ได้ ส่วนงานป้ายชื่อนะคะตรงนี้แถมฟรี ถ้าอยากได้ทั้งในตู้แล้วก็หน้าตู้ก็บอกได้นะคะ ประมาณนี้ที่ร้านจะใช้เป็นวัสดุไม้ยางพารานะคะ ขัดขอบลบคมแล้วก็งานทั้งหมดจะไม่มีเสี้ยน เคลือบแล้วอย่างดีนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ายังไงเราสามารถจะส่งได้นะคะ หรือว่าจะมีความสามารถประกอบตู้เองได้ก็คือไปแยกชิ้นได้ ตู้นี้จะเหมาะกับน้องแมวที่เป็นน้องแมวฮีทน้องแมวป่วยหรือว่าต้องการจะขังแยก ตัวผู้ตัวเมียก็สามารถทำได้ ตัวนี้ถ้าอยู่ประมาณตัวหนึ่งไม่อึดอัดอยู่2ตัวก็พอได้นะคะ แล้วก็มีรูทะลุเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อยู่ด้านในนะคะ ตู้รูทะลุฝาเปิดมันก็จะขึ้นลงกันได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะเปิดเป็นตู้ใหญ่ให้เขาวิ่งขึ้นลงสบายๆก็คือเปิดไว้ อันนี้ล็อก งานทั้งหมดนะคะ จะมีล้อแล้วก็มีไฟ LED นะคะ สวิตช์ไฟจะไว้ให้ตรงนี้ค่ะ เปิดปิดได้เลย ถ้าสมมุติอนาคตลูกค้ามีแรงที่บ้านใครมีผู้ชายช่วยยกตู้นี้ลงมา ก็คือสามารถจะเอาตู้นี้แยกได้เลยนะคะ แยกกันใช้ เราไม่จำเป็นต้องเทิร์นไว้หน้าตาแบบนี้ก็ได้ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ